ดูสระแก้ว
บ้านอยู่สระแก้วแล้วนี่ยืนอยู่ที่ไหน ยืนอยู่นากุล นากุลอยู่ตำบลสระแก้ว ถูกต้องแล้ว ไป เชิญ ขึ้นรถ
ไปส่งไหน
ไปส่งสระแก้ว
ข้าข้าเคยเห็นเรื่องนี้ แต่ว่าห้องนี้ขึ้นนะ อืม ตรงนี้ไม่ยากหรือ
ไม่ยาก ขึ้นด่ะ
ครับ ครับก็ขีด รถไม่
รถถีบไม่มีลม
รถที่ไม่เคยขีด
ถีบไม่ได้รถนี้ต้องขับ
กลับกลับ เอา
ขึ้นให้ดีแต่เข้าไปข้างในแต่ ระวังโปนะ ขับเองนะ
หนาว
ขับเป็นมะ ปั๊มไหนเที่ยวไม่เพื่อนทำอะไรมั่ง มั่วนี่น้องบุญ
มีลูกนะ
ลูกไปโรงเรียนไปรถตู้ น้องบุญไปรถซาเล้ง
อ๋อใช่ ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องขังพี่จะฉีดยาเรียนพี่จะตัดหญ้า เข้าใจไหมน้อง
มา เราไม่ไม่ไม่บอกอะไรได้
ไปเที่ยวบุยบุย นอนหลับแล้ว เก็บผ้าเองเรียบร้อย กินให้ดี ม่าหนังควาวอยู่ อาบน้ำแล้วมะ
ฮะ
อาบน้ำแล้วไหม
มา
ไม่ ก็รวย
อืม
ไม่
ของขวด
ไม่ทวดเคยอ่ะ ไม่มีใครตายที่ทวดเคยอ่ะ
ขวด เขา แค่เป็นของเป็นงานงาน
ไม่มีจบเคยอ่ะ
ถ้ามันมีทางใจ ทางกันมันไป
อะไร
ลงดัง
ใจ
โห โห ฮัลโหล
ไม่มีใคร
ฮะ
ไม่มี
โอ้
ถ้าพอเดินเดินอยู่ตรงคอห้วยแล้วแหละ
ฮะ
ไม่ใช่พอเดิน
อะไร
พี่พี่ ถ้าพอเดินเดินอยู่ตรงคอหวย ไปอาบน้ำขึ้นบ้าน
อ่า
อาบน้ำไป
เอาไม่ได้อาบแล้ว
ไม่อาบก็ไปพลัดผ้าไป
เออ เอามือกล้วยกัน
ไม่เอาหาตกปักไป
อ่า เอา
เอาไว้อันแหละ
โอ้ย
ไปอาบน้ำนอนวะ
อาการนอนกายกูไม่ได้อาบเลย ก็จะขาวอันเรื่องเลยค่ะอ่า อ่า
ไม่อาบน้ำเหรอ
ฮะ
อาบน้ำมะ
ไป
ไปอาบ
อาบแล้วก็ใจ
เอาอาบแล้วรอบนึงวันนี้
โอ้ อาบเปิดไว้ ไปบ้านมันเหลือกันได้
เดี๋ยวแก็บเอง ฉันเหนื่อยขาเลยแต่ไม่รับมังอ่ะ
ก็ไม่รับ
ปากกะฮุบไม่ลงแล้ว
ฮะ
ไปนอนมั่งตา
บ้านเก่าจะไม่ได้กูเปิดนานช้าแล้ว
แล้วไปนอนมั่งตากินข้าวมั่งนี่กินคำโยนในม่ามดกินคำโยนในม่ามด แต่ถึงนี้ได้กินเข้าไปเปื้อ
อ่า
เดี๋ยวก็กุศลาหรอก
อ่าอ่า
สลาเลย
อ่า คือฟ้านะ
ไอ้ไร
ทำความละ
ปลาร้าอะไรอ่ะ หายมวยชับ
ขอคำมาแล้วขอมา
ไม่ไม่มีปลาร้า
อ๋อ
มีแต่ปลาเค็ม ไปได้กินข้าวก็ผัดผัก ผัดดอกหอม
อ่า อ่าคือฝากเงินแรงปืน
เดี๋ยวเก็บเอง
อ่า อ่าบ้า
ขึ้นบ้านไปนอนไปขึ้นบ้านไปนอนว่าไป
อ่า เออ เออ
เออไป
แล้ว ว่าก้าวกำไรก็ขึ้นคือก็ขึ้นเลยก้าวหืดมันเลย
กินเห็ดหนึ่งแล้วก็โยนให้หมากินเห็ดแล้วก็โยนให้หมาเลยก้อนกินเป็นโคมโคมกินเป็นจานจานนี่ไม่กินเลย
ไอ้นี่ จึงไม่ลง ไม่ลงผ่านมือเรื่องหลักเขาแล้วเขา หา องค์โล พัก
นมเอานม
ไม่เรา
แล้วไม่กินได้แกตายเล
คนกินอยากกินข้าวไว้ได้ต่อไป
ย กินนมกินนมให้หมดแก้วเลย ไม่ต้องเป่า ไม่ร้อน เอ็นชัวกินเอ็นชัว
ไม่เอาเลย
กินให้หมดตาแก้วเดียวนี่
เอา ไม่ ไม่เล็กเลย
อ่ากินให้แม่ตา
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินข้าวกิน
กินได้นี่ก็เหมือนกินข้าวแล้ว กินในหมดเดี๋ยวเดียวเอาข้าวให้ กินเอ็นชัวหมดแก้วอันนี้ มือข้าวกินถุมกินถุม อืม กินไม่ถึงครึ่งแก้วที ละลายไม่หมดเทีย
หากินข้าวอะคือ ก็กลางหน้ามึงอะ
แล้วกินไปครึ่งแก้วเบื่ออิ่มหรอ
เออมึงอะ บอกว่าก็ได้กินข้าวกะคือให้
เดี๋ยวไปเอาข้าวให้ฉันนั้น
เอามาเอามากะคือ เออกูไล่กาตายไม่ไล่กูว่า
เดี๋ยวไปเอาให้ อืมหนังกินได้เรียบร้อยเอาข้าว อันทำไรอันผับผ้า พับไว้นะ ใส่ลังนะนี่นี่ หรือเรียบร้อยที่นอนก็เก็บเรียบร้อยนะ ไม่นอนนอนกลางพื้นกระดาน พับผ้าพับไปเรียบร้อยจ้าคุณยาย พับผ้า เอาเข้าไว้พับนี่โยนหมด
เอา
ข้าวก็กินนิดเดียวโยนให้ม่าหมด เอ็นชัวก็กินขึงแก้วเทถุมหมด ไม่ค่อยกินข้าววัดไรไม่เดินเลย ไม่มีแรง นายพับไปสวยๆมันได้ก้อนดิ พับไปสวยๆไอ้ก้อนพึ่งเหลี่ยมโนถึงกับพับเรียบร้อย นี่ทุกวันย่ำโยนย่ำโยน
เออลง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  ข้าวว่าง